กลิ้งเพื่อสุขภาพในวัยสว สวัสดีนะคะ ชาวสวสูงวัย วันนี้อีกเช่นเคยค่ะ เราก็มาฝึกกลิ้งกันอีกค่ะ ถึงแม้วัยจะล่วงเลยมาจนจะเกษียณรับเงินชราภาพแล้วก็ตาม เราก็อยากจะแข็งแรงอยากอยู่ดูโลกไปอีกสักยืดไปอีกสักนิดค่ะ ทุกคนเราก็ต้องหาวิธีตัวช่วย ในการที่เราจะยืดอายุสุขภาพดีมีชัยค่ะ ก็คือเรามาออกกำลังกายค่ะทุกคน สวก็เลือกวิธีการกลิ้งค่ะ เป็นการออกกำลังกาย เพื่อให้สุขภาพดีค่ะ เป็นหนึ่งทางเลือกในการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นล้อคู่ล้อเดี่ยวกลิ้งได้หมดค่ะ ก็เป็นการออกกำลังกายแบบง่ายๆ ในสไตล์สวค่ะทำเป็นประจำสุขภาพดี สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองค่ะ เป็นสโลแกนที่ทุกคนใช้ได้ สวสูงวัยใจเกินร้อยก็เลยใช้สโลแกนนี้เป็นประจำค่ะทุกคน